หมั้นเงียบ แพท ณปภาพีชานนท์แทนใจด้วยแหวนเพชรสามกะรัตลั่นไม่เคยร้องไห้เพราะผู้ชายคนนี้ แพท ณปภา ยอมรับ พีชานนท์สวมแหวนจองหมั้นเงียบแล้วหลังคบสองปีเผยความในใจสุดซึ้ง ไม่เคยร้องไห้เพราะผู้ชายคนนี้ โดยใน ไอ จี โพลีพลัสขีดล่างยาดขีดล่างหายเผยว่า พ่อพีมั่นแล้วจองแล้ว แม่แพทเขินสะบัดแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้าย ซึ่งแพท ณปภาได้เผยในรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองว่า อันนี้เราคุยกันแล้วเราไม่อยากขัดใจเขา คำพูดเราพูดไปตั้งแต่วันแรกว่า ถ้าคุณยืนระยะกับผู้หญิงแบบเราได้สองปีเราโอเคกับคุณจากนี้และตลอดไปสอง ปีที่ผ่านมาแพทไม่เคยร้องไห้เพราะผู้ชายคนนี้เลย ก่อนหน้านี้เราร้องไห้มาตลอด แพทมาคำนวณอีกไม่กี่วันจะครบสองปีแล้ว เราไม่เคยร้องไห้เพราะผู้ชายคนนี้เลย สำหรับแหวนเพชรเม็ดโตจากหนุ่ม พีชานนท์วงนี้สาว แพท ณปภา ได้เผยในไลฟ์หลายวันก่อนขนาดเพชร สามจุดศูนย์สอง กะรัตแต่ขออุปราคาลั่นบอกราคาไม่ได้จริงๆเดี๋ยวช็อก